สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Nutลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับหรือณัฐยนตกิจจังหวัดอุดรธานี ช่วงสายๆวันนี้นะครับพบกับ Ford Fiesta นะครับเดินทางมาจากจังหวัดหนองคาย คันนี้เคยซ่อมไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ มีซ่อมราวแหลกมีเปลี่ยนลูกหมากแล้วก็ บูชปีกนกนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มาอีกเที่ยวหนึ่งก็คือตอนนี้โชคหน้านะครับโชคหน้ามีอาการเสียงดัง เสียงดังแต่ไม่ใช่เสียงดังจากราวแหลกนะครับเสียงไม่คล้ายกันนะฮะไม่เหมือนกัน ราวแหลกหรือบูชปีกนกหรือลูกหมากกันโคลงนะครับไม่เหมือนกันนะครับคนละเสียง อาการนี้จะเสียงดังอยู่ประมาณ ตรงเบ้าโชคนะฮะ อยู่บนบนตรงเบ้าโชคนี่นะฮะเสียงดังอุ๊บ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 นะฮะ ไม่ใช่เสียงดังแกรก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 หรือกกกกกกนะฮะไม่ใช่นะฮะ <laughs> เช็คอาการดูแล้วนะครับโชคน้ำมันหมดเลยนะฮะ ขยมดูมีอาการโยนนะครับโยนเวลาวิ่งก็โยนนะฮะนี่คือเสียง ดังมาจาก นี่คืออาการของโชคเสียนะฮะ ก็ โชคสองข้างนะครับ เป็นโชคซ่อมนะครับ ลูกค้าตัดสินใจใส่เป็นโชคซ่อมนะครับ เพราะว่าราคาประหยัดกว่ากันเยอะนะครับ ใช้ได้ดีด้วยนะฮะ <laughs> โอเคครับช่วง สายๆวันนี้พบกับการทำงานของช่างนัดกับ Ford Fiesta นะฮะ Ford Fiesta นะครับวันนี้มา ด้วยอาการโชคเสียงดังนะครับ เวลาวิ่งเสียงดังกุ๊ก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 นะฮะ แต่เสียงไม่ ไม่เหมือนกับราวแหลกนะครับ ไม่เหมือนกับบูชปีกนกแตกนะ เสียงจะอยู่ด้านข้างแล้วก็เสียงจะออกดังสูงๆหน่อยนะฮะ อยู่ประมาณ ใกล้ๆเบ้าโชคนะฮะประมาณนั้นนะฮะเสียงดังนะครับ อันนี้พอดีเช็คราคาออกมาแล้วทั้งสองรายการนะครับมีของซ่อมแล้วก็ของใหม่เนี่ย ของใหม่ก็แพงนะฮะ ของใหม่ก็ เกินครึ่งหมื่นนะฮะ <laughs> ของใหม่เกินครึ่งหมื่นนะครับคู่หนึ่งนะ ของซ่อมก็ใช้ดีนะฮะ พอดีตัวนี้มีซ่อมไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะก็ ตัดสินใจได้เลยนะครับแล้วก็ลูกค้ารอได้เลยนะครับ โชคหน้าสองตัวซ่อมนะครับ เปลี่ยนโชคหน้าถ้ามีตัวกดสปริงนะครับจะใช้เวลาไม่นานนะครับ นั่งรอได้เลยนะฮะถ้ามีของนะ สมมติว่าเป็นของใหม่นะครับก็ใช้เวลาไม่นาน ประมาณไม่เกินชั่วโมงก็เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มถอดประมาณสัก สักสิบนาทีนะฮะประมาณสักสิบนาที ถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดออกมาเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวกดสปริงเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนโชคนะ
ไอ้ช่างจ้อย
ตัวกดสปริงคือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้สาขาหนึ่งใช้มานานแล้วนะครับตัวนี้คุ้มแล้วนะฮะ ตัวกดสปริงตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่ ประมาณ เกือบสิบปีที่แล้วนะฮะตัวนี้ ซ่อมแล้วซ่อมอีก เกินคุ้มนะฮะ เลื่อนโชคตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ สวมแล้วกัน ย้อนแสง คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ คลิปสั้นๆรายการเดียว เปลี่ยนโชคนะครับ จะบอกว่าเปลี่ยนโชคก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ซ่อมไว้เสร็จแล้ว ซ่อมไว้เสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้ว เพียงแต่เราถอดเปลี่ยนใส่เข้าไปเฉยๆนะครับ แต่โชคตัวนี้จะเป็นโชคซ่อมนะครับตัวนี้ซ่อม ดูตัวนี้ ดูตัวนี้นะครับไม่ได้แตกต่างจากของใหม่นะครับ แล้วเรียบร้อย
เออโอ้ยเหี้ย
แข็งเลยนะ
มาอีกแล้ว
แข็งเลย
รถสไลด์ที่ว่าไททันมันขึ้นแตก
อืม โอเคตัวนี้ซ่อมมาแล้วเรียบร้อยหนึ่งคู่นะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับใส่สปริงใส่เบ้าโชคเรียบร้อยนะ มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ตัวด้านซ้ายนะครับ โยกมาดูฮะ ดังเลยดังแห้งอะไรดังแห้ง ตัวนี้ดังไม่แรงนะครับ แต่ตัวข้างขวาดังแรงนะโอเค เสียบได้เลย หมดอายุการใช้งานแล้วนะครับ นี่ฮะตัวนี้ดังแรงนะครับ ตัวนี้ดังแรง
มานี่แบบกันอย่างเงี้ย
ฮะ ด้านขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านขวาประกอบเรียบร้อย ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย ใส่เข้าไป เอาแล้วเบิ่งกัน โอเคครับด้านซ้ายเรียบร้อยนะครับ แห้งๆ บ่พอ บ่พอบ่พอคำเบีย นิดนึง โอเค โอเคใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคประกอบเข้าไปนะครับ ด้านซ้าย ใส่แล้วครับ ไปเลย ใส่น็อตประคองไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ ใส่น็อตหูโชคด้านล่างนะครับ แล้วก็ยิงยึด คันช่วงคันชักไม่ต้องถอดก็ได้นะ คันชักไม่ต้องถอดก็ได้ปีกนกล่าง ลูกหมากปีกนกล่างก็ไม่ต้องถอดก็ได้นะ ปล่อยไว้อย่างนั้นเลย แล้วก็หามุมออกเอานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ววิ่งลองดูนะครับฟังเสียงดูนะครับ เงียบกริบครับเงียบกริบ เมื่อเช้าวิ่งมาผมขับลองดูนะครับเสียงดังอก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 เสียงโชก น้ำมันมันหมดนะครับ น้ำมันมันหายหมดนะครับเหลือแต่ วาล์วกับแกนนะครับทำงาน ก็เลยทำให้มันเสียงดังนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ก็จะเป็นเสียงกรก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 เลยนะฮะ เสียงวาล์วเคกนะฮะ เสียงวาล์วโชกมันโขกข้างในนะ โอเคครับเรียบร้อยนะฮะถือว่าเรียบร้อยโอเคเลยนะฮะเงียบหมดแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Ford Fiesta คันนี้นะฮะ เดินทางมาจากหนองคายนะฮะ มาด้วยอาการเสียงดังด้านหน้านะครับ เสียงดัง จะมาจากโชคเสียงดังมาจากโชคนะครับโชคหน้าสองตัว รถคันนี้ใช้วิธีซ่อมมานะครับโชคนะครับ อ่าบางทีไม่ต้อง ใช้งบเยอะนะฮะประหยัดงบ save งบก็ซ่อมเอาก็ได้นะครับโชคหน้านะฮะ เสร็จเรียบร้อยเงียบกริบหมดแล้วนะครับขอบคุณที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์และนัดยนตกิจสาขาอุดรธานีนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ